ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ
ขอบคุณครับ ครับได้ ครับก่อนขอบคุณครับ
<laughs> ดูกาแฟก็มาคุมงานนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ออกช่องนะคะออกช่องนะคะ อืมอันนี้สาวๆจากศรีสะเกษตามพี่ขวัญมานะคะวันนี้
โอ้ยพี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ
พี่ขวัญพี่ขวัญใครเป็นน้องเรียม <laughs> มีน้องเรียมไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครจะเป็นน้อง
สวัสดีค่ะแขกเยอะวันนี้น้องๆจากศรีสะเกษค่ะทีมงานที่เราไปแสดงวันนั้นนะคะ มาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยม เยี่ยมพี่ขวัญค่ะสวัสดีค่ะคุณ รณกรนะคะ
หมดแล้วนี่
<laughs> สวัสดีค่ะคุณกนกทิพย์นะคะ โน่นอาจารย์นะคะอาจารย์ที่คุมกำกับการแสดงนะคะพาน้องๆมาน้องๆนักศึกษา โอ้เดี๋ยวร้อน
แล้ว หมดแล้ว
ฮะ <laughs>
อาจารย์ ถึงคู่ หมดแล้ว
ปีหน้าใครจะเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
หนู
เนี่ยเนอะ <laughs> แฟ
เห็นในคลิปเวลาช้างจะขี้ใช่ไหม ก็เอาถังไปรองตรงก้นมาเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องเก็บ
<laughs>
ตำแหน่งพิเศษนั่นเอง
ขี่ม้าค่ะ
เอา อะไรถั่วพูไปเห่าใคร
อะไรนะ
ถั่วพูถั่วพู
อะไรนะคะ
ถั่วพู
ถูกแล้ว
มาเลยค่ะมาริมนี้ โอ้มีพนักมีมาเพิ่มค่ะถั่วพูไปทักทาย
ต้องเรียกนะหรือเรียก
ถ่ายรูปเลยค่ะพี่
อ่ะใครจะถ่ายรูปคะถ่ายรูปเลย วันนี้พี่ขวัญมีสาวๆใช่ค่ะวันนี้พี่ขวัญมีสาวๆมาหาค่ะ เยี่ยมถึงซุ้มเลย
มาหานะคะ
พยายามเที่ยงค่ะพอดีพักเลยค่ะคิดถึงพี่แซมค่ะอ๋อ พี่แซมอยู่ฝั่งนู้นค่ะพี่แซม เพราะว่าเราก็ มาจากที่วัดแล้วนะคะ ไปดูเณรน้อยแล้ว <laughs> Action ค่ะ action
หลุดแบบหลุดมาก
Action ค่ะ action
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ คุณลอยเข็มทองดู ผู้จัดการเราก็นอนเฝ้าค่ะ นอนเฝ้า
อย่าพ่นใส่นะ
เณรน้อยพร้อมที่สุดเลย ใช่ค่ะ เณรน้อยพร้อมค่ะ ไม่งี่เง่าค่ะงานนี้ ปีนี้ไม่งี่เง่าเลย เพราะว่าเต็มใจกลางคืนก็พระอาจารย์ก็ ไม่ให้ผู้ปกครองไปเฝ้านะคะ ไล่ออกกลับมาหมด พระอาจารย์จัดการเอง แล้วก็ว่านอนหลับดีค่ะ นอนถึงเช้า แต่กลางวันก็ ฉันเพลก็เยอะหน่อย เพราะว่า ตอนเย็นต้องงดอาหารนะคะ
ร้อน วันงานเราก็แถวข้างแถวศรีสะเกษถูกถล่มเยอะเลย
แต่ดีที่ตรงนั้นไม่ถล่ม
แต่ว่าที่เราแสดง
เออ
เงียบเลยนอนค่ะ
ภูเขาเนี่ยตอน
ดีมาก คิดว่าจะ โอ้โห กลางคืนต้องย้ายไปนอนในนั้นน่ะ
ผมพาพ่อไปเล่นไปไหว้พระแล้วกัน จับได้ฝ่ายมือนี้กินข้าวที่ภูเขาตรงที่ผมกินน่ะไม่เหลือเลย
ออกกำลังกายจะได้แข็งแรง
ผมตื่นมาเอ้าเขาบอกว่า โอ้ยเอาภาพมาให้ดูตายแล้วร้านที่กินเนี่ยแบบ หายไปหมดเลย
ดีค่ะ มีระเบียบวินัย
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ตอนเช้ามามืดคืออะไร วันสุดท้ายนี่เนาะ
นั่นแหละตอนที่ผมจะ พาไปกินข้าวพาไปกินข้าว
เนอะ คือผู้จัดการค่ะ ผู้จัดการ
ตอนเย็น4 โมงเย็นก็
มียุงไหมคะที่นอน อ๋อ มุมแบรนด์ โอเนนแบรนด์ของเรามีมุ้งค่ะ ไม่มียุงนะคะ
ต้นยาง
มีมุ้ง มีมุ้งอยู่
ออกจากบ้านมา
เนนคนเดียวนะคะที่มีมุ้งนะคะ นอกนั้นไม่มีนะคะ
เย็นมา
เพราะว่าเปิดพัดลม
ใจอยู่แต้วเลย
อาจารย์ไม่มาวันอะไรเนาะ วัดบ้านเราเขาตักบาตรวันไหนเนี่ย โอ้ 28ค่ะ 28
28ครับ
ที่วัดนะคะอาจารย์ เขามีงานปฏิบัติธรรมค่ะอาจารย์ จะมีตักบาตรบนหลังช้าง
28 เดือนนี้เหรอ
28 แล้วก็มีวันที่2อีกวันหนึ่งค่ะ
โอ้28ผมอยู่เชียงใหม่
มีวันที่2อีก1วัน
ช้างมาเยอะเหมือนกัน
อุ้ยดูตัวนั้นดิ
โอ้ยดูตัวนั้นดิ โชว์กายกรรมกายกรรม
รอยืนหนึ่งเลยพี่ขวัญใช่ค่ะ อยู่ surin แล้วกำลังไปหาพี่แซมจ้า อ๋อ มาค่ะพี่วานยินดีค่ะพี่วาน
น้องรู้ว่าถ่ายบูมน้องรู้ว่าถ่ายบูม ใช่ใส่ไว้ เออไม่ให้น้ำไหล
เทคนิคการ หายาก
หายากก็เนี่ยจากเมฆไปบ้านเลย
ระหว่าง หูตาจมูกอันไหนสำคัญอันไหน
เป็นเธอแล้วก็น่าจะเป็นหูนะครับ ไม่รู้เฉยอะไรเนี่ยครับ
<laughs> เต้นระบำครับ สงสัยเขินสาวหรือเปล่า
ตาขึ้นสี
เป็นระบำ
ไปไม่รู้เนี่ย
ถ้าขึ้นบนรถก็แบบนี้ค่ะอาจารย์ ก็จะโยกอย่างเงี้ย
เนี่ยทั้งวันทั้งคืน
เวลาเขานอนเนี่ยเขายืนนอนหรือว่าเขา
ก็นอนลงเลยค่ะ
ล้มตัวนอนอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณปราณีนะคะ พี่ขวัญน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
หน้าแดงเหมือนกัน
โยกโชว์พรุ่งนี้ก็จะในโครงการจะมีงาน
บางช้าง ทั้งหมดเนี่ยเป็น
ก็จะมีนักภาพอะไรมาถ่ายภาพก็ไม่รู้
เนี่ยอยู่ที่ตรงกลางครับ ตรงโรงเรียนที่ครูประกรรมนี่ครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากเห็นช้างใหญ่
ตรงนี้กับวงเวียนผู้ประกรรมอยู่ตรงไหน
นะครับเราต้องวิ่งไป
ขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ
ถึงบ้านหลังสุดท้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวพอถึงลาดยาง
สวัสดีค่ะคุณ
เห็นโรงเรียนเลย
ช้างคุณแผนอ๋อ
นั่นครับ แต่เราไปถึงบ้านหลังสุดท้ายให้เลี้ยวซ้ายก่อนจะมีทาง
อืม
สุขะนั่นนะครับต้องวิ่งแล้วก็ พอถึงลาดยางเราก็เลี้ยวซ้ายไปวิ่งไปก็เจอโรงเรียนครูประกรรม ตรงนั้นแหละที่เขาเรียกว่าโมประกรรมใหญ่ของเราอยู่
แลนด์มาร์คของสวนสัตว์อยู่ตรงไหน
ไปถึงบ้านหลังสุดท้าย
ก่อนไปถึงบ้านหลังสุดท้าย
วันพรุ่งนี้เชือกไหนออกงานพรุ่งนี้ พี่ขวัญจะรับช่วงเช้านะคะ พี่ขวัญจะรับ คล้องช้าง
จากบ้านหลังสุดท้ายไปไหนต่อ
ช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นพี่แซมไปเล่นน้ำชีนะคะ
ไม่ถึงโล
แล้วกลับมา
เราใช้สองเชือกค่ะ
ถ้าเราไปแล้วก็วนกลับมาที่เก่าก็วิ่งบนลาดยางไปเลย
พรุ่งนี้เขาจะมีฉากอันนั้นด้วยอาจารย์ฉากคล้องช้างด้วย เขาจะให้
ตรงนี้ก็เป็นเสกเหมือนกันนะครับ จะเป็นช้างคล้องตรงนี้ครับ
แล้วก็จะให้ช่างภาพมาถ่าย แต่ว่าเขาไม่ให้อย่างพวกเราไม่ให้ถ่ายนะ เพราะว่าช่างภาพพรุ่งนี้เขามีแบบอะไรนะเสียค่าหัวมาน่ะ
คือต้องถ่ายให้ครู
เขาก็เลยห้ามเราเราอาจจะเก็บรอบนอกได้แต่ว่าข้างในงานเขาห้ามค่ะ พรุ่งนี้บัวบานได้ไปเป็นลูกช้าง
แล้วที่ช้าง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 คล้องกับมันต่างกันไหม
ใช่ค่ะบัวบานก็ไปค่ะพรุ่งนี้แล้วก็เด็กๆพี่เสือบอกแซมซั่นซื้อแหนอ๋อ
มันต้องมีทางไป วิ่งแล้วนี่ก็ คือวิ่ง เร็วที่ก็สามารถไม่ ทำลายเชือกที่ทำอะไรคือเข้ากับเด็กเข้ากับอะไรคือเป็น คือช้างเล็กช้างใหญ่คือต้องเข้าให้หมดทุกอย่างเลย อย่างขวัญเมืองเนี่ยเขาเข้าได้อย่างเงี้ยนะครับต้อง แต่ไม่ที่ผมเอาไว้บนเตียงครับคือไว้คล้องช้าง
เขาเอาอุปกรณ์มาไว้ให้แล้วค่ะ โอ้อันนั้นทางนู้นซนกันทางนู้น บุญ บุญส่งอยากโชว์สาวๆเหมือนกันค่ะดู
ขึ้นได้ไหม
หัวทิ่มหัว
ได้ครับแต่ว่าสกปรกหน่อยนะ
เตยขึ้นให้ดูหน่อย
พอดู
เร็วๆนะไปเลย เห็นไหมบอกแล้วน้องเล่นได้อยู่มาแล้วก็ต้องขึ้น
แต่ว่าต้องเลื่อนเลยเนาะเป็นไหมโอเคเนาะ
เออถ้าจะอาบน้ำก็จะเปื้อนกันเลย
ไม่เป็นไร
ถอย
เพราะว่าคนเราสกปรกก็ช่าง
ถอย
โอ้
ถอย
ชอบพี่ขวัญสายหัวขอบคุณค่ะ
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวจะให้น้องขึ้นช้างนะคะ
เลยด้วยนะ
รหัสอะไรเนี่ยรหัสเดิมไหมเนี่ย
มาเลย
แม่ปัดขี้ดินออกหน่อยก่อน
นอนทำการตก จะไป ดูเขากัน
เพราะว่าไม่เป็นไรโยมเพราะว่า
<laughs>
ปีแต่ละปีนี้งาเขางอกออกเยอะไหมครับหรือว่า
แล้วแต่บางเชือกค่ะ
เชื่อครับ
บางเชือกก็ออกช้าบางเชือกก็ออกไว
เรา
จะขึ้นขาหรือว่าจะให้น้องขึ้นครับ
เอา
มาเลยครับ
อ่ะยกมือก่อนค่ะยกมือไหว้ก่อน
ลองดูดิ
จะเรื่องว่าช้างครับ โอ้เนาะ อย่างนี้นะครับ
อันนี้
เหยียบทางนี้ก่อน
เหยียบตรงนั้นก่อน ขาก็จะยก
แล้วอย่าลืมดีดขาตัวขึ้นด้วย
ต้องดีดตัวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ดีดตัวขึ้นมันขึ้นไม่ได้นะครับอ่ะลองดูครับ
ขาแตะที่ข้างหลังอ่ะขาน่ะเออ
ดีดตัวขึ้นปึ๊บ
จับหูนะครับจับเชือกก็ได้ครับเชือกคอก็ได้
เออ ตอนนี้ก็ขย่งก่อนขย่งก่อนแล้วก็ดีดตัวขึ้น
ดีดตัวขึ้น
ดีดไหม
ไม่ได้
หนูจับหูข้างนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้ข้างไหนก็ได้ครับแค่ว่าขึ้นได้นะโอเค นะ
อ้าวโอ้ <laughs>
ได้ยัง นะ
โอเคก็ได้
นะ
สูงแบบเตยก็คือยังจะไม่ถึงต้นขาเรา
ครับไปครับ
ต้องซ้อม เพื่อปีหน้าไปศรีสะเกษอีกรอบนะคะ
ดูใกล้ๆครับดูว่า เหมือนไม่กลัวนะครับเหมือนไม่กลัว
หนูหนีบได้ไหมอ่ะ
ฮะ
หนูหนีบ
เจ๊
หนูหนีบได้ไหมอ่ะ
โอ้ยพอเราดูนะเด็กกันนะ
<laughs> อยากเป็นนางเอกปีหน้าต้องแบบซ้อมไว้ก่อนนะคะ
ขามาครับขามา
กระดิกขาค่ะกระดิกขา
ข้างซ้ายใช่ไหม
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายครับ
ขวาไปซ้าย
ซ้ายไปขวา
ข้างหลังหูช้าง
นี่
โอ้ดูสมุนดูสมุน
เรียบมาข้างในนี่ครับ
ตามติดขาเลย
เจ๊โอ้ยพลังงานอะไร
พลังงานก็เยอะเหลือเกิน สองควานไปไหนเจ้า ตอนนี้สองควานก็ไม่อยู่นะ โอ้ <laughs> ระวังหน่อยนะคะอย่าเข้าใกล้มาก เพราะว่าควานไม่อยู่ อันนี้ธันวา
ราศีธนู
อย่าเข้าใกล้มากธันวานิซ่า <laughs> อันนี้บุญส่งค่ะบุญส่ง
ตอนนี้ชื่ออะไร โครงการเลี้ยวแม่นั่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ว้าว ไปแล้วค่ะพี่ขวัญก็พาน้องเดินวอร์มแล้วนะคะ
เขาเป็นคุณยายแล้ว
ถอยถอย ถอยถอยนะคะอย่าเข้าใกล้มาก ถอย
พ่นน้ำแล้วนี่
ถอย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  เดี๋ยวเขาจะดึงมือเอา วันนี้ควานเราไม่รู้ไปไหนหมดนะคะวันนี้ไม่มีใครอยู่เลย โอ้คุณตาก็ร้อนแล้วนะคะอาบน้ำ เดินขอบนู้นค่ะเดินเดินเดินไปนู้น สองถอย ถอยถอยถอย มีขนมหวานๆให้บุญส่งสั่งได้ทุกอย่าง <laughs> ยังไม่มีค่ะยังไม่มีโอ้ มีมะพร้าวถอดเสื้อมารอนะคะ สองควานเราไม่อยู่นะคะวันนี้ โทรศัพท์เราต้องถ่ายอยู่ในร่มนะคะเพราะว่า ถ้าออกนอกนี่ร้อนแน่นอนอุณหภูมิสูง